สวัสดีครับ มาพบกับพี่อาร์ตอีกแล้ว อย่าเพิ่งเบื่อกันก่อนนะครับ วันนี้จะพามาชม นี่ เจ้าตัวตู้ทึบเทาแลมโบ สามพัน นะครับ โอ้โห ดูทรงเซ บอกเลยว่า หล่อจัด หน้าตาดีตาจิกเลยทีเดียว มันดูในรายละเอียดกัน ตั้งแต่แรกเลยที่เราเห็นกันเนี่ยสะดุดมาก นี่คือไฟโปรเจคเตอร์นะครับ ไฟโปรเจคเตอร์นี่แปลงไฟเลยนะ เดิมดีเป็นไฟหลอดนะ ลำนี้แปลงเป็นโปรเจคเตอร์วัยรุ่นบอกพี่ผมขอหน่อยเถอะนะ ขอเป็นโปรเจคเตอร์จัดให้เลยนะครับ มาดูนะ มาดู step ต่อไป เป็นล้อแม็กนะครับ โอ้โห อมตะจริงๆ ที อี นะครับ สามสิบเจ็ด หยอดแดงดุมดำน็อตดำข้อปั๊มสีแดงถือว่าดำแดงตัดกันแบบดุๆเลยทีเดียวนะครับ ยางใช้เบอร์นี่ สองห้าห้าห้าศูนย์ นะครับ ยางเบอร์นี้คือถือว่าค่อนข้างที่จะลงตัวกับลำนี้มากๆเลยนะ มาดูตู้นะครับ ตู้เป็นทรงซิ่งนะครับ เฉียงอย่างนี้เห็นไหมฮะ หัวมันเฉียงลงมาอย่างนี้ หัวตัดแบบนี้นะครับ สองเมตรสิบ อ่ะ มาดูทรงกันอีกสักทีหนึ่งนะ สเต็ปโหลดหน้า สองนิ้วหลัง สามนิ้ว ยางหลังก็ต้องเช่นกันอยู่แล้วนะ ถ้าเบอร์ ห้าสิบ นี่ก็ ห้าสิบ เหมือนกัน หน้า ห้าสิบ หลัง ห้าสิบ เห็นไหม สองห้าห้าศูนย์ เหมือนกันเลย ลำนี้แต่งถือว่าไม่น้อยเลยทีเดียวนะครับ มาดูก่อนไม่น้อยยังไง นี่ค้ำหลังหลบป้ายสีทองเลยนะอ่านะ มีท่อทั้งใบเลยนะ ท่อทั้งใบเลยนะครับ นี่นี่ฮะ ท่อปลายไดนะครับ ออกท้ายปลายสี รถลำนี้ยังมีบูทอีกหนึ่งตัวนะครับ อ่ะ ดูบูทปั๊บ นี่นะฮะ บูทอีกหนึ่งตัวนะครับ เป็นไงลำนี้แม่ชอบอะไรรู้ไหม ชอบไฟนี่ ดูฮะ ว้าดูจริงๆนะครับ ศูนย์แปดหนึ่งเก้าสองศูนย์หกหนึ่งเจ็ดเก้า นะครับ สนใจก็โทรหาพี่อาร์ตได้เลยนะครับ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ไว้นะครับ จะไม่พลาดคลิปดีๆ รถหลายๆแบบที่จะมานำเสนอกันให้ลูกค้า เป็นทางเลือกกับลูกค้าในการตัดสินใจในการออกรถสักหนึ่งคันหนึ่งลำ หรือออกสามลำสี่ลำอะไรก็แล้วแต่นะครับ อย่าลืมนะครับ ติดตามไว้นะครับ คลิปนี้พี่อาร์ตลาไปก่อน บ๊ายบายครับ